สวัสดีค่ะ วันนี้หลานน้อยมาเล่นน้ำพี่ฟี่มาเล่นกับคุณย่า ฟี่มาเล่นกับคุณย่านะคะสวัสดีค่ะ no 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 อย่าเล่นอย่าเห็นจังสันไหมลูก ฟี่มาเล่นกับคุณย่านะคะ พี่ฟี่มาแย่งที่นอนคุณย่า คุณย่าเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จพี่ฟี่ก็มานอน มาแย่งที่นอนคุณย่า มาแย่งที่นอนคุณย่าเสา เจ๊ เอาขึ้นมาดีๆสิลูกขยับขึ้นมาอีกสิ เร็วๆ หลานน้อยมาเล่นน้ำตาเช้าๆผลมือนี้ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนครับบ่สำบาย สวัสดีค่ะ เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จ หลานน้อยมาเล่นน้ำก็ดื้อดื้อดอกหัวแต่ได้2 ขวบกว่า สวัสดียามเช้า อากาศดีๆตอนเช้า บ้านฝนก็ตกขึ้นฝนก็ ตอนคืนฝนก็ตก ตกลิ้นไม่จำมาคืนบ่ตกแห้งดอกบ้านก็ตก ตกมาได้3 มื้อแล้วก็สิเซาแล้วมั้งบัดนี้ มันน่าจะหยุดแล้ว ไหนฮิปโปน้อยเหรอนี่ฮิปโปน้อย ฮิปโปน้อยเอาขยับขึ้นมาอีกลูกเลย เอาขยับฮิปโปน้อยขึ้นมาอีกเร็ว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  ฮิปโปน้อยขึ้นมาอีกเร็วเร็ว
อยากกินไข่
อยากกินไข่ ไข่อยู่ไหนวะ อยากกินไข่แท้บ่ ฮะ อยากกินไข่อะค่ะป้อนข้าวแล้วเมื่อกี้ก็ไม่กินทีนี้อยากกินไข่ บอกยาย่าภูสิ เอาไข่มาให้กิน
เดี๋ยว
เวลาอยากกินไข่
ได้เลย กินอะไรอ่ะ กินข้าวกับอะไรอ่ะ
กินข้าวกับไข่ อุ้ยไข่มาแล้ว พี่พี่กินเองนะมาแล้วกินเองไหมครับ
อันนี้สองคน เอาปากคือเป็นโปโป โมเมนหมดกัดปากดิ
พี่ว่าเมน ยุ่งกัดหูทั้งนี้ อ่ะนี่เอาลูกอ่ะ ก็ตัวเองทำไปเองนี่ เอาลูกอ่ะ เอ๊ะถ้าไปซื้ออันอยู่น้ำตลาดให้มันกินเขาเห็นใส่หลายทั้งชูรส ใส่กับข้าวเด็กหน่อย อืม กินข้าวกับไข่อุ้ยคนเก่งของย่าอุ้ยตาขึ้นดีแถมเป็นหยังหรอ ไหนไหน โอ้ยเอาทีมเอาทีมเอาทิ้ง เส้นผมมีเมียอยู่ในข้ามเขาของมันผู้ใดใส่เขา เอา เอาลูกเอาใหม่เอาใหม่เอา เอาลูกเอา เอากินหนูตาดีหนูดึงออกนะลูกนะ ถ้าหนูเห็นอะไรอ่ะเอากิน อยากกินข้าวกับไข่ อยู่กับมาหาคุณย่า พี่มาหาคุณย่าวันนี้ คุณย่าไป เดินออกกำลังกายมา วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกครับ ฝนไม่ตกวันนี้อากาศดีครับ อยู่ไหนเนาะหวีเมื่อกี้นี่ย่าเอาหวีไว้ไหนวะ คุณย่าเอาหวีไว้ไหนเนาะ
แต่ว่าพูดถึงว่า มองไปถมทีมันจะอยู่ใหญ่ๆ มันอยู่ตรงข้างกันมันเป็นทางตรงข้างหน้าแต่นี่เขาก็ติดถมไปหลาย ใช่ไหมเนาะแต่ก่อนเราผมไม่มีใครอยู่ แต่นี่เขาไปอยู่หลายแล้ว ที่ไม่จะของถมไว้วันนี้คนออกไปถมอยู่ ออกไปถมอยู่ การมันปิดถนนจากมันทางดำสายดำทางไปเชียงของทาง เขาเรียกว่า
มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ
ไปอะไรวะ
บ่แดด
ไปลาวกับ
เมื่อคืนนี่ปวดขาหลายนอนก็บ่ได้เพราะว่าสงสัยกินอะไรผิดแต่ทางบ้านเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่ากินไก่ก็ผิด
สะพานลาว ไปละมันไป น้อย
กินหน่อไม้ดองอะไรพวกนี้ก็ผิด
อย่าเลื่อนจะโดนแล้ว
มันจะทำให้ปวด
เขามาแน่ก็เป็นถนนสี่เลนอันนี้มันเป็นถนนสี่เลนแต่ว่า
มันจะทำให้ปวดขา
คนเห็นนอนของนอนของ
ร้านนอน